วันนี้เรามาเที่ยวป่าในเมือง ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ ป่าชายเลน เพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนั่นเอง ทางเข้าก็จะมีของขายนะ ใครหิวก็จะมีไข่ปิ้ง มีลูกชิ้นขายนะคะ ก็จะเดินเข้าไปนะ น้องตูนเข้าห้องน้ำก่อน ทางเดินก็สะดวกสบายค่ะ จอดรถ ริมถนนเลยนะคะ เดินเข้าไปง่ายมาก มาบ่อยมาก คราวนี้พาน้องตูนมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาทำทางเข้าอย่างสวยงามแล้ว ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้แหละ มีที่พักนั่งคอยเยอะแยะไปหมดตรงนี้ รถก็จะจอดริมถนนนะที่จอดเยอะค่ะ ไม่ จอดลายยาวไปทางนู้นแหละ รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก ดูทางเข้า สมัยก่อนตรงนี้ที่พักนี้ไม่มีนะ เขาเพิ่งทำใหม่ สูนี่ผิด เดินเข้ามาเราก็จะเจอป่าชายเลนในนี้น้ำลง ช่วงน้ำลงเราก็จะเห็นปลาตีน อะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ช่วงนี้รอน้องตูนแป๊บนึง เดินมาเราก็จะเจอปลาตีนเป็นระยะระยะเนี่ย พระเอกของเรานะคะ เดินไปเรื่อยๆทางมันก็จะมีแยกซ้ายขวานะคะ แล้วเดินมันก็จะทะลุหากันนะมันจะเป็นวงกลมไปเลย ถ้าไปทางขวาก็จะอ้อมยาวไปเลย ถ้าไปทางซ้ายก็จะอ้อมมาจบกันพอดีแหละ เป็นวงกลมยาวๆ เดินไปเรื่อยๆนู่นไปเลียบไปจะเป็น เจอชายทะเลฝั่งนู้น เดินผ่านป่าโกงกางไป ก็จะเป็น สะพานเลียบชายทะเลเลยสวย
หยุดแล้วค่อยนี่ถ้าเดินตามแล้วมันขัดก็นี่นี่ไงเขาเริ่มปลูกใหม่อีกแล้วเนี่ย ปลูกป่าชายเลนในลูก อ๋อที่หนูเคยมาทำปะที่เราต้องเอาตัวลงไป แล้วก็ปัก หันแถวพ่อหน่อย อันเนี้ยต้นเนี้ยเหมือนขนุนเลยนะดอกพุด้วยเนี่ย อะไรของทะเลทะเลนี่แหละ ได้ ลงพักไป
เลี้ยวขวาเลยไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ขวาตกไปนู่น ตรงไปตรงกลางก่อนแล้วก็ ไปตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามอุโมงค์มาอย่างเงี้ย
อืม
นั่นอะไรอ่ะ ถ่ายแบบว้าวนี่โผล่มาเลยนะเจ๊โหย เจ๊โห พจมานเหรอพจ
หัวหน้าจะมี
ดูมันขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะปลาตีนน่ะเห็นไหมลูก
ไหนอะ
นั่นนะ ตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ
อ๋อ
มันมาจากหลุมนี่ไง
อุ้ยทำไมจมูกมันใหญ่จังหรือว่าตาน้อง
เอ๊ะ
ตาน้องปะ
ลูกกระตา
นึกว่าจมูกใหญ่เหมือนพ่อเลย
หัวโตลูกนี่นี่นี่ตัวนี้ก็จะออกมาแล้วมันจะมาสู้กันเห็นแล้วนะลงน้ำแล้ว
อุ้ยตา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 ย ทำไมปลาตีนมัน
มันทะเลาะกันด้วยนะลูก
ปลาตีนมันไม่ใช่ตัวเล็กหรอแม่
นี่ มันทะเลาะกันด้วยนะ ถ้าใครมาแย่งหลุมมันอะมันจะห่วงหลุมมันมากมันจะกัด
อุ้ย มันมีแค่อุ้ยมันเก่งเนาะมันว่ายน้ำได้
เนี่ย เนี่ยมันมันเดี๋ยวมันก็จะจุ่มตัวเพราะว่าถ้าตัวมันแห้งมากไม่ได้ลูก มันจะต้องลงไปในหลุมมันจะต้องขุดหลุมเอาน้ำไว้เพราะว่าเขาจะต้องจุ่มตัวเขาด้วยไง วิวดีเหมือนเหมือนมีละอองฝนนิดหน่อยนะ ให้แม่หน่อย วิดีโอไว้ให้หน่อยไหม
ถ่ายแล้ว มันเห็นแล้ว
เก็บเก็บภาพไว้
โอ้ยมันเงียบ อุ้ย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 
เห็นไหมตัวมันสวยนะตัวเนี้ยตัวผู้กับตัวเมียมั้งมันจะไม่เหมือนกัน
แค่ตัวเดียวเหรอ
สองตัว หนึ่งตัวสองตัวตัวผู้จะขุดหลุมไว้แล้วเดี๋ยวมันจะตัวเมียจะมาอยู่ด้วยแต่ถ้าตัวผู้มัน ไปกัน
นี่นี่มันเป็นขาใครพี่เนี่ย
ไหน
นกแน่ๆเลยมันเป็นสาม
ใช่ นกลูกไปหาหอยหาปลากิน
นี่มีหมึกซาซิมิกินกับหมึก
ถ่ายภาพสั้นแม่มั้งนี่
สวยไหมคะ
พจมานค่ะ พจมานสว่างสว่างสวัย พจมานสว่างสวัยนะคะ
ไป ฝนตกปล่อยๆ
เนี่ยอากาศดีลูก
ดูว่ามันไม่ได้ตกหรือเปล่ามันเป็นละออง
เป็นละอองน้ำปลิวมา อาจจะฉี่นกฉี่อะไร
อยู่ไหนวะ
เนี่ยตูน ตัวนั้นอะ อยู่ในน้ำ
มันกลัวคนอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะไม่กินใครจะกิน ไม่กิน ไม่เห็นมีใครกินกัน เสียงนกใช่ไหมร้องอ่ะ
ใช่นั่นไงเขาบินกันอยู่นะแม่เป็นฝูงเลย
อ้าวไม่รู้ใครทำหมวกร่วง
แมวไหม
บ้า
สวยด้วยเสียดายเลยเนาะ มันปลิวลงไปเขาก็เอาไม่ได้ไง
แล้วมันจะลงไปยังไงอ่ะ
นู่นไกลๆปลาตีนมัน เขาก็ไม่เอาแล้วไงลูกใครก็จะเอาไม่ได้หรอก ร่วงแล้วเขาก็ทิ้งอ่ะ แต่ถ้าเป็นของแม่ต้องให้พ่อปีนลงไปแน่ๆเลย ทางที่เขาเชื่อมต่อกันมา ตอนนี้ฝนลงเม็ดอีกแล้วอ่ะ ตรงนี้แหล่งอนุรักษ์พ่อแม่พันธุ์ปูทะเล จุดปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ แต่ตอนนี้น้ำลงเนาะเขาก็ปล่อยไว้ระบบนิเวศ ตรงนี้ มีป่าโกงกางที่เขา กุดนี่ฝั่งนี้สวย ตรงนี้จะไปทะลุทะเล เดี๋ยวเราพักตรงนี้แป๊บนึง มันมี
โอ้ยน่าตกแรงอยู่นะ
มันมีละอองฝนมาจ้ะ
ที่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 เราเดินไปมันจะไปตรงนู้นแล้วผ่านไปตรงนี้ไง
ค่ะ ตรงนี้มันเป็นเสียงที่เราได้ยินตรงนั้นน่ะมันเป็นค้างคาว
อ๋อเขาไม่ให้เดินแล้วเหรอทำไมอ่ะ
มันน่าจะมันน่าจะไอ้นี่มั้ง
แม่ไก่เนี่ย เรามองไปไกลๆมัน
กัดเซาะเหรอ
กัดเซาะ
ในนั้นน่ะเต็มไปหมดเลย
เขาเลยตัดมานี่
เขา
เป็นสี
ไงที่หลัง
เลยหัก
ดำ
เออ
พวกหนูเคยมาด้วยเหรอ
ใช่หนูมาไง
ๆเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวมากๆเลย
แล้วก็จะไปโผล่ตรงนู้นไง
อ๋อ ลูกมันมีเราจะยุ่ง
เฮ้ยตัวนี้น่าเกลียดมากตัวเล็กอย่างกับตุ๊กแก
ไหน ตัวน้อยนี่เนี่ยตัวใหญ่อยู่นี่ นี่นี่นี่ เห็นตัวใหญ่ปะ
แต่มัน ไปแม่ แรงอยู่นะ
เอ้า มันแรงแล้วไปทำไมอะลูกก็จะเปียกอะ
ไปทะเลป่ะล่ะจะไปแล้ว
เออเดินไปท่ามกลางฝน จะไปถ่ายตรงทะเลนะฝนมา
เราอยากให้ฝนตก
ฝนโปรยปลาย
แล้วตกว่ามาเที่ยว
ถ้าตกแรงเกินไปมันก็จะไม่ไหวเนาะนี่มันโปรยโปรยนี่เริ่มสวยแล้วสุดทางละ ตรงนู้นก็จะเป็นสะพานเฉลิมพระเกียรติที่เรามา
ไปทะเลค่ะ ได้ไม่เลย
ในป่าจะมีเสียงปลาตีนเขาทำ เขาทำเสียงดังเปาะเปาะเตาะเตาะเหมือนคนหักไม้หรืออะไรเนี่ย เป็นเสียงที่เขาใช้เรียกตัวเมียตัวผู้ อากาศดีมากเลย เมื่อก่อนตรงนู้นน่ะที่ให้นั่งพักมันจะเป็นกระท่อมที่เขามาเลี้ยงมาจับหอยแครง
อ๋อตรงนั้นเหรอที่
ใช่
เขาไม่ให้นั่งแล้วเหรอ
เขาไม่ให้แล้วเขาไม่ให้ทำแล้ว เนี่ยเนี่ยวิ่งใหญ่เลยลูก ตรงชายนี้ยิ่งวิ่งใหญ่ข้างหลังที่เราเดินมา ตรงนี้สวยมากค่ะ เก็บภาพได้ดีเลยนะ อากาศดีดี วิดีโออยู่ค่ะ
ไม่ทะเลาะเรามันจีบกัน
ตรงนี้สวยมาก
เอาอันนี้ค่ะ
บรรยากาศนี่ คนไม่ค่อยมาเที่ยวเท่าไหร่นะคะ มันจะอากาศดีมากชอบอ่ะ ชอบที่คนน้อยนี่แหละ
นั่ง
นี่ ตรงนี้เป็นของเรา
แล้วพอถ่ายให้มัน จัดวิวเองให้
สวย
เหมือนมันโค้งน้ำเลยโค้งทะเล
ใช่
พอแล้ว
โอเคแล้วนี่ถ่าย
หนูจะนั่งกับตรงนี้
โอเค
เอาขาห้อยได้ปะ
ได้ได้
นี่แหละ ตกลงไปก็ไม่เป็นไรลูกแค่ขี้โคลน แต่จะขึ้นยังไงอะ
โอเคหนึ่งสอง
หาทางขึ้นไม่ได้นะ
ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ หนึ่งสองสาม
หนูจะปีนขึ้นยังไง
โอเค
ไม่ตกหรอกแค่นี้เอง
หล่นไปปุ๊
โอ้แต่ตรงนี้มันไอ้นี่นะ
ใช่
แค่หนึ่งไม้
ไม้มันเหมือนกระดกแล้ว ต้องระวัง
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสาม
พอแล้ว พอแล้ว
นึกว่าจะกระโดด นกอยู่ตรงนู้นเต็มเลยอะใต้ต้นไม้ที่พ่อว่า
ใช่
ไหนอะ
นู่นนะสีขาวๆอะ
หลบฝนเนี่ย
มันหลบฝนอยู่
ไปโอเค
ตรงนั้นมีนกกระยางหลบฝนอยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนั้น
เนี่ย อากาศดีไหมล่ะ
ไปกับแม่มา